สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมคนอินดี้ 2021 นะครับ ขอเลขเด็ดแม่ย่าให้โชคนะครับ ล่าสุดให้เข้า 82 นะครับ ดวงเฮงนะครับ นี่ครับตามเลขเด็ดได้ที่ช่องนี้เลยครับ มาครับเพื่อนๆ มาวันนี้ เราก็มากราบไหว้แม่ย่า ขอเลขเด็ดนะครับ นี่นะครับถ้าตามตำราที่มีหลายท่านบอกไว้ก็คือมาขอลูกที่นี่ก็จะได้ลูกไปนะครับ มีหลายท่านมาแก้บนแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาขอเลขเด็ดนะครับ กับแม่ย่านะครับ ว่าวันนี้เราจะได้เลขอันใดนะครับเพื่อนๆมาครับ มาติดตามรับชมกันครับ นี่ครับเลขแรกคือเลข0นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ และก็เขย่าอีกครั้งหนึ่งก็ลงมา2เลขเลยนะครับ คือเลข8กับ3นะครับ ซึ่งก็นี่นะครับตามนี้ครับ083นะครับ03 08หรือ83นะครับเพื่อนใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่ว่ากันครับ เป็นแนวทางให้ได้รับชมนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของผมคนอินดี้ 2021 นะครับ ขอบคุณครับ